ขอบคุณมากครับ
มีสีเดียวเหรอวะ
ครับก็เป็นอันว่าทางด้านลูกทั้งหมดห้าสิบกว่าลูก และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วสำหรับวันเปิดนั้นนะครับก็ ไม่ได้คิดอะไรมากนะก็ถวายวัด
หมดเฮ้ยแต่มันจริงๆมันต้องมีลูกบึ้มอีกตัวลูกนะเนี่ย
ครับ
เอาไงจะถ่ายเอาอะไร
นะฮะเดี๋ยวก็ ทางด้าน
ถ่าย
ถ่าย
โน้นนะครับเดี๋ยวก็จะ
ฟ้าถ่ายฟ้าไม่ได้ถ่ายเสียงฟ้าเอาที่ขายแล้วประทัด
ประทัดทั้งหมดหนึ่งหมื่นดอกนะครับ
ไอ้ นั่นฝาดไม่ไหวเลยมึง
สำหรับในค่ำคืนวันนี้ครับเดี๋ยวก็ไปทางหน้า
เสียงประทัดเสียงพูดได้เงียบลงไปแล้วพวกเราทุกคน น่าจะตบมือและขอบใจให้ท่านเจ้าอาวาสหน่อย
ครับ
เพราะว่า
ทางหน้าดนตรีสักครู่นะครับ
ท่านได้มีน้ำจิตน้ำใจ จัดงานอย่างนี้ให้พวกเราได้ดูของดีๆ
เพราะเดี๋ยวจะมีเครื่องร่อนนะครับ
ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าคณะตำบลปีหน้าขอให้เป็นเจ้าคณะจังหวัดเร็วๆนะหลวงพ่อ
ครับเดี๋ยวตอนหน้าดนตรีพวกครับครับเพราะเดี๋ยวจะมีเครื่องร่อนนะ
ผมประกาศไปแล้วว่าปีหน้าหกคืนเนี่ยคืนแรกอาจจะเป็นบาวีคืนที่สองเป็นพีเสดิร์ดคืนที่สามเป็นโป่งหินเหล็กไฟ
อ้าวโห โอ้โหแล้ววัดพอ
คืนที่สี่ก็อาจจะเป็นคาราบาวแต่หลวงพ่อจ่ายตังค์เองทั้งหมดนะครับ
แล้ววัดจะพออยู่นะครับคน เอาเครื่องร่อนนะครับเครื่องร่อนนะครับเดี๋ยวใครเก็บได้มารับรางวัลได้นะครับ
อ้าวเก็บของเร็วเครื่องร่อนมาแล้วโน่นเครื่องบินมา
พอเครื่องร่อนจบก็ทางบ่าวีก็ต่อเลยนะครับ
ขอบคุณครับโอ้โหน่ารักมากเลยครับ นะครับ
คอยเก็บนะคอยแย่งนะ
ในเครื่องบินมาด้วยนะครับนะครับ ล่อนไปแล้วครับ
สงสัยจะว่าโปรยลงเวทีหมดเนี่ย
นะครับขอบคุณมากครับ เครื่องบินลำใหญ่นะครับระวังจะตกใส่หลังคาตัวเองนะครับผม ขอบคุณครับยังอยู่กันหรือเปล่าขอเสียงหน่อย คนเราเกิดมาเป็นคนนะครับต้องต่อสู้กับชีวิต วันนี้วันแรงงานแห่งชาติด้วยนะครับแล้วก็โปรยของดีๆมาแล้วครับไม่รู้ว่าพระอาจารย์ใบหวยมาหรือเปล่านะครับไปจับเอาเองนะครับนะฮะ หลุดรอดใหม่แล้วครับรอดใหม่แล้ว อ๋อโปรยมาเพียบเลยครับรับกันเอาเองนะครับรับกันเอาเอง
งวดนี้
ไอ้ไอ้อย่าพูดเรื่องหวย นะฮะเดี๋ยวตามกันเป็นแถวเลย
ยังไม่ยอมโปรยเลยอ่ะ
มอบเพลงเพื่อเป็นกำลังใจก่อนเสื้อเพลงครับนะฮะเดี๋ยวเราร่วมสนุกกันอีกสัก
อ้า
ชุดหนึ่งนะครับนะฮะ
ระวังระวัง
ระยะสุดท้ายไม่มีจริงพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ
มังไหนมา
ใบสุดท้าย
ตายแล้วเข้าไหนหมดเลย ไม่ต้องฮะ เข้าไหนหมดเลย
โอ้น่ารักมากครับค่ำคืนนี้ครับ พี่น้องอ้อมน้อย
ไหนหมดเลยมานี่มา
เมื่อนาฬิกาของเธอเหมือนจะเดิน กลับหลัง ดังหมดเรี่ยวแรงพลังเดินไป ข้างหน้า นับ ถอยหลัง รอวัน รำลา ฉันเห็นน้ำตา
สงสัยไปเอาอีกรอบนึง
หลั่งมาจากห
สงสัยสงสัยไปเอาอีกรอบั
วใจ แค่อยากกุมมือของเธอ ขอให้เธอ เข้มแข็ง ให้เธอยังมีเรี่ยวแรงได้
เดี๋ยวรอ
ฟ้า
รออีกรอบรออีกรอบ
ยังสูง แดดยัง สดใส โลกยังกว้างใหญ่ ได้เห็น หรือยัง ระยะสุดท้ายอะไร อย่าเชื่อคำพูดของใคร พลังสุดท้ายคือใจ เท่านั้นอย่างน้อยจะลุกขึ้นยืน รับมือด้วยใจมุ่งมั่น ดังปาฏิหาริย์ เปิดทางให้เธอ และนาฬิกาของเธอก็จะเดิน ต่อไป เติมแรงเติมแรงด้วยใจด้วย ของเธอ และมีฉัน ข้างเธอเสมอ ประคองใจเธอด้วยรัก ของฉัน ขอให้บรรเลงมีแต่ความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆ ระยะสุดท้ายอะไร อย่าเชื่อคำพูดของใคร พลังสุดท้ายคือใจ เท่านั้นอย่างน้อย รับฟังด้วยใจ มัน ดังปาฏิหาริย์ เปิดทางให้เธอ และนาฬิกาของเธอก็จะเดิน
ยังไม่ไหววะยังไม่ไหว
ไป เติมแรงเติมแรงด้วยใจด้วย
ยังไม่ไหววะ
ของเธอ และมีฉัน ข้างเธอเสมอ ประคองใจเธอ ด้วยรัก ของฉัน ขอบคุณครับน่ารักทุกคนครับ คนโสดยังอยู่หรือเปล่า เย้ ขอสนุกช่วงท้ายๆกันครับตอนนี้ครับ แฟนตายกันหรือยัง
รอบปีโชคดีถึงได้เจอ สถานะตอนนี้เราเลิกยังวนเวอร์วันเวอร์โสดแต่ไม่สนใจ ก็พี่แกเล่นละลายหายตัวเพื่อก็เอาจนน่ากลัวอาจตายแล้วก็ได้ ถ้าเอาไงก็ไม่มาเอาไงนาทีนี้เลยขอบายปล่อยไว้ก็เสียของ ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน หัวใจมันคงเสมอ รักยังคงมีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมจากใจ ถึงคืนคำคืนเธออดวันไม่รู้ได้ยังไง ถึงคืนคำคืนเธอคนนึกถึงต้องไม่เคยมารอ สักนิดก็น่าจะพอ เคยทำดีกับอีกสักรอบแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ บอกลำใหญ่ตรงนี้ก็ตามไม่ได้ว่ารักฉันจะขอจากอยู่ประจำ อยู่ประจำ เรามา แม้ทุกทุกคืนต้องหา ฉันยังคงรอเสมอ ไทยรักมาวีส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอ้เยี่ยม thank you ครับ
ไอ้ยังรอดคนเดียวเลย แม่งลงไปเป็นกระยุ่มเลยอ่ะ นั่นน่ะ ทั้งข้าวสารทั้งอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย ข้าวสารด้วยเหรอโอ้ยไม่ไหวว่ะ ไม่ได้เลย
ถ้าเขามีคูปองเราเราไม่มีของให้เขาแล้วยุ่ง